ทางเรามาเบิ่งนี่ นี่คือ ต้น น้อยหน่านะครับผม เนี่ย
เรียกอีกอย่างหนึ่งคือต้นบักเขียบ
ต้นบักเขียบ อันนี้
ภาษาอีสานเรียกบักเขียบ
อ่ะช่างเลย อ่ะถ่ายผมเนี่ย อันนี้ต้นของผม
อะไรนะ
ต้นของผม
ตรงนี้เหรอ
เพราะว่า ใช่ผมเห็นมันตั้งแต่ ตัวเล็กๆผมก็ เอา
ผมก็
พวกไม้อะไรมาสุมมันไว้
สมมันไว้
เห็นไหมนี่ อันนี้ไม่น่าจะใช่นี่มันเกิดเอง เราสุมมันไว้แล้วก็ ผมก็เฝ้าดูมัน เพราะว่า
เฝ้าดูมัน
ผมเป็นคนเฝ้าดูมันผมจะต้องเป็นเจ้าของมันนะครับผมมันก็จะต้องเป็นต้นไม้ของผม ผมเฝ้าดูมันยังไงเพราะว่าผมจอดรถตรงเนี้ยผมก็จะดูมัน ทุกวันนะครับผม ตอนที่ผมจอดรถนะครับผมก็จะ เก็บหญ้าออกนะครับผม นี่แล้วก็แต่งกิ่ง
อันนี้เขาฉีดยาด้วยเนี่ย
ให้มันด้วยนะครับผม แล้ว เป็นที่น่าภาคภูมิใจ
เฮ้ยมันเป็นดอกแล้วนี่
ถูกต้องนี่ช่างหลงมาถ่ายทางนี้
เห็นไหมน่ะ
มาถ่ายทางนี้ ช่างหลงต้องอ้อมมานี่ เห็นไหม
นี่ไงดอกมันน่ะ
ไหนเฮ้ยดอกบานดอกบานแล้ว แล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจนะครับผมตอนนี้ ต้น น้อยนา
บักเขียบ
ของผม ต้นน้อยนาของผมเริ่ม ออกดอกให้ผลผลิตได้แล้วนะครับผม นี่เห็นไหมนี่
ออกดอกออกผล
ใช่นี่เห็นไหม
ของผมเหรอ
ของผมผมดูมันทุกวัน เนี่ยผมจอดรถเนี่ย ผมก็ดูมันทุกวันนะ
อ๋อ
ดังนั้น
ของผม
ของผมนะครับต้นน้อยหนาของผมนะครับผม ก็คือ
โอ้ยขับห่างๆหน่อยก็ได้เนี่ย
คน ห้ามมาเก็บน้อยหนาของผมนะครับผม
อ่า
ห้ามมาเก็บน้อยหนาของผมนะ
ห้ามมาเก็บนะของผม
ห้ามมาเก็บนะของผมนะครับผมเห็นก่อนเพราะว่าผมเห็นตั้งแต่มันเกิดตอนเล็กๆ
ตั้งแต่แรกเกิด แต่ไม่ได้เอามาปลูกเองใช่ไหม
ไม่ได้ปลูกเองแล้วก็ไม่ใช่ที่ของตัวเอง
<laughs> แต่มันก็เป็นของผม
ใช่เพราะผมเห็นก่อน
<laughs>
ผมเห็นก่อนผมก็ปล่อยให้มันโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม
โอ้ มันสวยนะเนี่ย
ไว้
เนี่ย
เดี๋ยวเราจะเอา ปุ๋ยมาใส่ให้มันด้วยนะครับผม เป็นไงกำลังออกดอก เดี๋ยว ช่างหลงเอาดอกที่บานไปนู่นนะเดี๋ยวผมจองลูกนี้นะ
นี่อันนี้กำลังออก
นะ กำลังออกนี่ผมจองลูกนี้ช่างหลง ผมจองลูกนี้นะ
ไหน
เนี่ย ช่างหลง
ไม่เป็นไรผมจองตรงนี้ก็ได้
ไหนของช่างหลงจองลูกนี้ อ๋อ มันมีหลายลูกอยู่
ลูกนั้นก็กำลังออกแล้วนะ
ลูกนี้ออกก่อนเพื่อนเลยบานแล้ว
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย ไม่โฟกัสอะ
ไปเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับผมว่าพรุ่งนี้ ต้นน้อยหน่าของผมเนี่ยมันจะโตเยอะขนาดไหนครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันนะครับ เก็บงบมา พอแล้วแค่นี้แหละจบแล้วเรื่องน้อย